สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดู ลูกไก่ที่แยกจากแม่มาอนุบาลเองนะครับ ก็เป็นลูกไก่ที่ถือว่าแข็งแรงมากนะครับ นี้อายุได้เกือบ3สัปดาห์แล้วก็ตัวใหญ่นะครับโครงสร้างแข็งแรงดีนะครับ ท่านใดที่กำลังเจอปัญหาลูกไก่ ช่วงหน้าฝนจะอนุบาลยากแต่ของผมยังรอดทุกตัวนะครับเพราะว่า ตัวนี้แยกจากแม่ไก่มาอนุบาลเองนะครับแล้วก็ไม่ได้กกไฟนะครับ ตอนกลางคืนจะใช้วิธีการเก็บใส่ลังนะครับซึ่งลังที่เราเตรียมมาก็เป็นลังเบียร์ลัง ทั่วไปนี่นะครับแต่ว่าเจาะรูให้เขาหายใจนะครับแล้วก็ ตรงพื้นลังนะครับก็จะใช้เป็น ฟางข้าวรองหรือใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่จะหาได้นะครับ แต่ของผมจะเป็นใช้ฟางข้าวรองนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยังมีฟางอยู่ก็เลยใช้ฟางนะครับ การอนุบาลแบบนี้ก็ไม่ยากนะครับแต่ว่า ตอนเย็นก็อาจจะมีเวลาหน่อยก็คือต้องเก็บใส่ลังนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ข้างนอกนะครับก็จะหนาวแล้วก็ป่วยนะครับหรือไม่ถ้ากกไฟก็อาจจะสิ้นเปลืองค่าไฟเพราะว่าลูกไก่เราไม่เยอะนะครับถ้าลูกไก่มีเยอะก็ใช้วิธีที่ผมใช้นะครับลองนำไปปรับดูนะครับว่า ท่านจะใช้ได้ผลไหมนะครับ ให้ดูนะครับก็แข็งแรงดีนะครับ นี่ครับน้ำผมก็ใส่แบบนี้ไม่ให้ขาดเลยนะครับน้ำเพราะว่า ช่วงนี้ ตอนฝนตกก็คืออากาศจะเย็นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าช่วงฝนไม่ตกนะครับก็จะมีแสงแดดก็จะร้อนหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นต้อง เอาน้ำให้เขากินนะครับซึ่งรางอาหารผมออกแล้วนะครับ รางอาหารออกแล้วเพราะว่ามันจะเย็นแล้วช่วงที่ผมถ่ายคลิปนะครับก็ เหลือไว้แค่ถังน้ำให้เขากินนะครับเดี๋ยว อีกสักพักนะครับ ตะวันตกดินผมก็จะ เก็บใส่ลังนะครับ อาหารเช่นเคยนะครับอาหารผมใช้ช่วงลูกไก่อายุประมาณนี้ผมก็จะใช้อาหารแรกเกิดนะครับโปรตีนไม่น้อยกว่า 21% นะครับก็ อาจจะผสมปลายข้าวให้เขาบ้างนะครับเพื่อว่าสร้างความแข็งแรงแล้วก็ให้เขาฝึกกินอาหารที่ ไม่ใช่อาหาร 100% นะครับที่ไม่ใช่หัวอาหาร 100% ก็จะเป็นอาหารผสมบ้างนะครับ อายุสักประมาณ1เดือนผมก็จะเปลี่ยนเป็น พวกปลายข้าวแล้วก็ฝึกให้กินข้าวเปลือกด้วยนะครับ ไก่แล้วก็จะโครงสร้างดีแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับถ้าพอมีเวลาก็จะนำไก่มาตากแดดแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ลูกไก่แข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็นะครับกรงเขาก็จะไม่เฉอะแฉะนะครับไม่เปียกไม่ชื้นไก่ก็จะไม่ป่วยนะครับนี่คือ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับบางท่านอาจจะมองข้ามไปเรื่องความสะอาดของกรงนะครับความสะอาดถือว่าเราต้องให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าถ้ากรงชื้นหรือมีกลิ่นเนี่ยโอกาสลูกไก่เราจะป่วยเนี่ยมีโอกาสตายมีโอกาสสูญเสียสูงเลยนะครับ ก็ นำไปลอง ปรับใช้ดูนะครับ ว่าจะใช้ได้ผลหรือไม่แต่ผมใช้วิธีนี้ถือว่าใช้ได้ผลนะครับ เพราะว่า ลูกไก่ผมเล็กนะครับ ถ้ากบไฟมันก็จะสิ้นเปลืองค่าไฟค่าไฟยิ่งแพงนะครับ เราต้องอันไหนพอลดต้นทุนได้ก็ลดนะครับ นี่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนำเทคนิคดีๆไปปรับใช้ในฟาร์มของตัวเองนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ